ที่ 10108 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัยพฤกษ์กุสุมาพรรณโญจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะฮะ สำหรับประสบการณ์การใช้ TCI ก็ที่นี่เราจะใช้ TCI หลักเลยในคนไข้ที่ทำ endoscopy โดยเฉพาะ EGD กับ colonoscopy นะฮะ ก็เท่าที่ผ่านมานะฮะการใช้ TCI เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากกับคนไข้กลุ่มนี้ เพราะว่าคนไข้กลุ่มนี้ของเราส่วนใหญ่เป็นคนไข้ที่มาเช้าเย็นกลับนะใน ambulatory case ซึ่งส่วนใหญ่แล้วตื่นได้ค่อนข้างดีนะฮะ ในเทคนิคในการที่เราจะใช้เครื่อง TCI ของเราเนี่ยเราจะ พยายามนำเทคนิค การผสมผสานของการใช้ TCI กับ Topical Anesthesia มาใช้ร่วมกันด้วยนะโดยเฉพาะในเคส TCI ที่ทำในเคส EGD ร่วมกับ colonoscopy เนี่ยเราพบว่า EGD เนี่ยจะผ่านการ scope เข้าลำคอได้ค่อนข้างดีถ้าเราพ่นยาชาร่วมด้วยนะฮะขณะที่การตั้ง ขนาดของ blood level ของ TCI เนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะเริ่มด้วยประมาณ 6 หรือ 5 ไมโครกรัม per ml ก่อนนะฮะ แล้วก็ในการที่จะให้คนไข้ตื่นพอดีกับการทำเสร็จนี่เราพบว่า ต้องกะเวลาให้พอเหมาะนะฮะสมมติว่าของเราแล้วเนี่ยเราจะเริ่มด้วยการ หยุดยาเมื่อเริ่มถอย scope เลยเพราะที่นี่คงถ้าดูแล้วถ้าเกิด bowel สะอาดดีนะแล้วก็ เตรียมมาดีนะแล้วก็ไม่พบว่าขาเข้าไปเนี่ยไม่มี mass หรือไม่มีก้อนอะไรเนี่ย น่าจะได้พอดีประมาณนั้น คือคนไข้ตื่นพอดีกับการที่เขาถอย scope นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยนะฮะ
แพทย์หญิงนภาไพลินแพทย์หญิงฐิติมาที่ 10108 ค่ะ
ผู้ป่วยส่วนมากตื่นมาไม่มีคลื่นไส้อาเจียนเลย
แพทย์หญิงนภาไพลินแพทย์หญิงฐิติมา
แล้วก็หลายคนชอบนะฮะโดยเฉพาะคนไข้ที่เคยทำแบบ
ที่ 10108 ค่ะ
under local anesthesia มาก่อน หรือ topical anesthesia มาก่อน โดยที่ไม่มีการให้ยาอื่นร่วมด้วยเนี่ยเขาจะประทับใจมากในการที่จะได้ TCI อันนี้ไป โดยเฉพาะกับโปรโพฟอลตรงนี้นะ มีอื่นอีกไหม ไอ อะไรนะ Dead Space สายยาวๆเลยคงไม่ต้องพูดต้องพูดไปแล้ว เดี๋ยวพยายามนึกเอาว่าที่